สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ พยากรณ์ด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ลูกแก้วเทพเจ้ากรีกโรมัน และไพ่ทาโร่ชั้นสูงระบบกระแสจิต รวมไปถึงไพ่ออราเคิลทั้งสองสำรับนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของการงานการเงินความรักของคุณคุณทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนมกราคมนี้จะมีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษกันนะคะ ค่ะเรามาดูในราศีกุมกันนะคะ ราศีกุมประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ ได้ลูกแก้วของเทวีเซเลสค่ะ ก็ไม่แพ้ชาวราศีมังกรเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะคะทำอะไรก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเห็นดีเห็นงามไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิงเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเสน่หาคุณมากเป็นพิเศษนะคะ ระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อนลนหรือทำอะไรแบบใจร้อนวู่วามไปนิดจะทำให้งานเสียเข้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นแต่มองแล้วในแง่ของการงาน ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะจะมีเกณฑ์การติดต่อ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการพบปะผู้คนที่มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างฉุกเฉินเข้ามานะคะ หรือเป็นงานด่วนๆให้คุณต้องไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ เกี่ยวพันกับในเรื่องของการค้าขายเฟอร์นิเจอร์ หรือของตกแต่งบ้าน หรือการทำอะไรที่เกี่ยวพันกับที่อยู่อาศัยนะคะ อันนั้นแหละค่ะเขาบอกว่าจะมีงานเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เพราะลูกแก้วของเทวีเซเลสเนี่ยมักจะชักนำความอุดมสมบูรณ์หรือความสุขที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของหน้าที่การงานมาให้ มองแล้วนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการขยับขยายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่านะคะ เรียกได้ว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินกันดีกว่า การเงินของชาวราศีกุมเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ ระวังอะไรระวังจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย แล้วก็ระวังนะคะว่าใครที่มีลูกน้องหรือมีบริวารนะคะ อาจจะมีรูรั่วเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่ามีคนที่เขาเรียกว่าแอบทำอะไรลับหลังคุณในเรื่องของการเงินการทองอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องไม่ไม่ไม่อาจอาจจะต้องไว้ใจใครมากไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไว้ใจตัวเองดีที่สุดในเรื่องของการเงินการทองนะคะ แล้วก็อย่าพยายามนะคะ สร้างหนี้เพิ่ม เพราะว่าดูแล้วนะคะหนี้สินตรงนี้อาจจะพลุงพลังทำให้เป็นดินพอกหางหมูเขาได้ในอนาคตนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เขาบอกกันว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ มักจะมี มีความลังเลใจหรือมีความคิดอ่านที่ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงในเรื่องของความรักนะคะ ที่ดูที่ดูดูกันไว้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยตัดสินใจหรือยังไม่กล้าที่จะทำอะไรอย่างจริงจังทั้งๆที่อีกฝ่ายนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียกร้องเหลือเกิน ระวังนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะไป หลงไหลไปที่อื่นนะคะโดยที่แบบว่าลืมมองความความสัมพันธ์รอบตัวนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เอาใจใส่ต่อความรักต่อคู่รักให้มากขึ้นหน่อยอย่าเอาใจใส่ไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากเกินไปมันจะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะเปลี่ยนใจจากคุณได้ง่ายนะคะในเกณฑ์ความรักแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าระมัดระวังของอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะเพราะคำพูดเนี่ยนะคะการกระทบกระทั่งกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเขาเรียกคมมีดแล้วก็เมื่อกรีดฝังลึกแล้วเนี่ยนะคะก็ยากที่จะประสานกันได้เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์แนะนำว่าในเรื่องของความรักเนี่ยควรมีการพูดจากันเรื่อยๆหรือเอาใจใส่กันต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะจะทำให้คนรักของคุณเนี่ยยังรู้สึกว่าคุณยังรักเขาอยู่ส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะคะเขาบอกกันว่าในเดือนนี้นะคะก็มีเกณฑ์ในเรื่องของความรักที่ดีๆเข้ามาเหมือนกันแต่เป็นความรักที่ผ่านมาทางแวดวงของการทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะ keyword หรือว่าเคล็ดลับนะคะของการดำเนินชีวิตนะคะสำหรับ สำหรับชาวราศีกุมเขาบอกว่าให้ยึดหลักความซื่อสัตย์และความยุติธรรมเข้าไว้นะคะ ความซื่อสัตย์และความยุติธรรมเนี่ยนะคะจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างหรือจะทำให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากอันตรายจากเขาเรียกศัตรูหรือคนรอบข้างนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะยึดหลักความซื่อสัตย์และขยันและอดทนเข้าไว้ยังไงเสียเจ้านายก็ย่อมรักคุณอย่างแน่นอนค่ะ